ซื้อนา ป๊าชื่ออะไร มันเปรี้ยวแล้วนะ ไอ้เปรี้ยว ป๊าชื่ออะไรครับ ป๊าชื่ออะไร Topbie เหรอ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะครับ ป๊าชื่ออะไรนะ ชื่อ ชื่อ นา ชื่อ ชื่อนา ชื่อนาอะไรครับ ชื่อนามิ บ๊ายบาย